สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้อากาศร้อนอบอ้าว กลับมาร้อนเหมือนเดิมนะพี่น้องเอ้ย ปาโท มาลุ้นกันว่าจะมีใครมารอเราหรือเปล่า มีคนมารอทีมงานเราหรือยัง โน่นพระอาจารย์ก็ไปดูนะ ไปดูกองฟืน จุดที่เผาศพนะ ไหม้หมดหรือยัง อาจารย์บ่ย้านฮอดผีพี่น้องเอ้ย โอ้ ทีมงานทำงานไวนะวันนี้ ดูเป็นรูปเป็นร่าง
หมดแล้วน้ำก็หมด
ทีมงานมาแล้วบ่ มิดจีดี เออ ทีมงานเรายังไม่เห็นวันนี้ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
ม่วนเด้อ มาม่วนเด้อ ลวดเด้อ ที่ลวด
ลวดหนึ่งม้วน บ่ โอ้ เดี๋ยวโทรไปก่อนซะนะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาส่งซื่อๆ ฟองน้ำ เอาจักฟอง จักห้าตัว เอาห้าตัว เอาสองตัวก่อนได้บ่ มีอยู่ อยู่เฮือนผมมันมีเป็นลังอยู่ อิหยังนี่
ทั่วฟ้า
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ ได้ตำเที่ยงนี่เลยนี่
ว่าเสียมาลายมือเห็นเอฟซี
เออ
เจ้ามาหรอ เอามา
โอ้ เอา ขอบคุณหลายๆ เอาแช่ตู้เย็นไว้ซะก่อน เดี๋ยวมันจะเหี่ยว ทีมช่างเพิ่นฝาก
ส่วนอะเจ้าเองนะตา
บ้าไปลุ่มนะ
บอกเป็นเกียร์เนาะ
โอ้ น้ำแข็งยังเด้อ น้ำแข็งยังมีอยู่เด้อ โอ้ย คันว่าฮู้ว่าบ่มีฟองน้ำ ว่าสิเอามาหลายๆ อยู่เฮือนมีตั้งบ่หลาย อันนี้เอามาสามอัน เพิ่นก็สิใช้คือกันพระอาจารย์ อันของพระอาจารย์มื้ออื่นซะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอามาเป็น 10 พุ้นละ มีเป็นโกดัง
มาจะได้เงิน
เออ
แม่หนูบอกว่ามื้ออื่นน่ะได้เงินเด้อผู้ละ500เพิ่นก็เลยไปบอกซุ่มนั่นแล้วก็ฟ้าวมา
เออ ไม่มาก็ไม่เป็นไร ทำงานไม่มีใครจ้าง มันก็ธรรมดา มันมีใครจ้างเลยใครแน่ได้ยกมือมาชูมือได้เนาะ ทีมช่างเพิ่นก็ โอ้ เดี๋ยวโทรหา ร้านส่งของก่อน เดี๋ยวเพิ่นจะได้เอาลวดมาด้วย เดี๋ยวมันสิบ่ทัน เดี๋ยวเขาสิออกมาสะก่อน เอาอัปเดตทีมงานช่าง ล่าสุดทุกท่าน ส่วนทีมงานผมนี่ น่าจะยังไม่มา ต้องสักพักพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สักพักใหญ่ๆ หรืออาจสิบ่มาพี่น้องมื้อนี้ พักผ่อนบ่ หรือจั่งใด โอ้ ผมลืมเอาแนวร่อนทรายมา ลืมเอาผ้าแยงมาพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ลืมอีหยัง โอ้ ไม่เป็นไร เราเล่นปูนสำเร็จซะก่อน เมื่อปูนสำเร็จจังว่าเอาปูนผสมทรายมา เออ ง่ายอยู่ดอก ทีมช่างก็ทำเรื่อยๆนะท่าน กำลังก่ออิฐแดงอยู่ โอ้ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้ว เป็นรูปเป็นร่าง ส่วนเหล็กอันนี้ก็ยังเหลือหลายอยู่ เพิ่นก็น่าสิใช้ เออ ทางนี้ก็จับเหลี่ยมนะท่าน รอบๆเลย เออ ทั้งพุ่นกอ ทั้งพี่จับ อีกคนหนึ่งผสมปูน โอ้ ทีมงานซ้ำนี่พอดีเนาะ สามคนนี่พอดีเฮ็ดเนาะ
หลายก็บ่ได้
หลายกว่านี้มันสิว่างงาน
บ่ได้เลย
มันบ่ได้เนาะ
งานมันก็กระจอกกระแจ๊กนะ
งานมันบ่ได้ว่าต้องเฮ็ดหลายปานนั้น เฮ็ดสามคนพอดี
ทรายผสมให้แน่
ผสมหนึ่งคนก่อหนึ่งคน จับเหลี่ยมหนึ่งคน พอดีพี่น้องเอ้ยทีมงาน
เอาเนาะ
แต่ว่าของเฮานี่บ่เกี่ยวของเฮานี่ <laughs> ทีมงานผสมปูนห้าหกคน ปาดโท ก็ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยปันไต แต่ก็ดีแล้วแหละมีทีมงานเยอะหน่อย
ครับ
ดีกว่าบ่มีผู้ซอยคือจังมื้อนี้ <laughs> คือมื้อนี้คือสิได้ผสมปูนเองแล้วเบิ่งส่งแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิลุยเดียวแล้วมื้อนี้เลย เอาผู้ใดโทรมาเนาะ เดี๋ยวรับสายก่อนทุกท่าน